ลูกชายวัยรุ่นคนหนึ่ง เกลียดพ่อของตัวเองที่เป็นคนงานก่อสร้าง เขารู้สึกอายทุกครั้งที่มีคนถามว่า พ่อทำงานอะไร ยิ่งวันที่พ่อมาส่งข้าวกล่องหน้าโรงเรียน เขายิ่งโกรธ อย่ามาส่งอีกนะ อายคนอื่นเขา เสียงตะโกนของเขาแทงเข้าไปกลางใจของพ่อ พ่อเงียบไป พยักหน้าเบาๆ แล้วเดินจากไป ตั้งแต่นั้นพ่อไม่มาส่งหน้าโรงเรียนอีก แต่ทุกเช้ากล่องข้าวยังวางอยู่หน้าประตูบ้านเหมือนเดิม ไม่มีวันไหนที่เขาเปิดมันกิน ทุกวันมาลงถังขยะ ทั้งที่ยังอุ่น จนวันหนึ่ง โทรศัพท์จากไซต์งานดังขึ้น พ่อของหนู ตกจากนั่งร้าน เสียชีวิตครับ ในกระเป๋าพ่อมีสมุดเล่มเล็ก ๆ เล่มหนึ่ง ข้างในเต็มไปด้วยลายมือเปื้อนฝุ่นซีเมนต์ วันนี้ลูกไม่กินข้าวอีกแล้ว คงไม่ชอบผัดกะเพราแน่เลย พรุ่งนี้ทำไข่เจียวดีกว่า วันนี้ลูกโกรธพ่ออีกแล้ว ไม่เป็นไร พ่อเข้าใจ พ่อเองก็อายที่ทำได้แค่นี้ แต่พ่อจะทำงานให้หนักกว่านี้ เพื่อให้ลูกเรียนจบ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนพ่อ ขอโทษที่เป็นพ่อที่ไม่ดี แต่พ่อรักลูกที่สุดในโลก สมุดนั้นมี 365 หน้า บันทึกไว้ทุกวันตลอด1 ปีเต็ม เขาทรุดลงหน้าศพพ่อ กอดกล่องข้าวที่พ่อทำมาในวันสุดท้าย กล่องที่เขาไม่เคยเปิดดูเลยสักครั้ง หลายปีผ่านไป วันนี้เขาเป็นครูอาชีวะ คอยสอนเด็กที่บ้านยากจน ให้ภูมิใจในพ่อแม่ของตัวเอง เขามักบอกลูกศิษย์ว่า อย่าอายที่พ่อแม่จน แต่อายตัวเองที่ไม่เห็นค่าคนที่รักเรา บนโต๊ะทำงานของเขา มีกล่องข้าวเก่าๆวางอยู่ ไม่มีข้าวข้างใน แต่เต็มไปด้วยความรักที่ไม่มีวันหมด